ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย มา นี่คือเราจะจบศึกนี้กันเยอะไม่นะ มาโชว์นี่แกโชว์ดิโอ้โหใครยิงข้าเนี่ย มาโอ้โหโดนเลเซอร์อีกแล้วโอ้ยอีดอกตัวข้างบนนั่นเองนี่เอาตัวนี้ก่อนละนี่ฟันโชว์ขอกิ้งทีนี่ เอา lightsaber ไปแดกนี่จ้าเรียบร้อยกลายเป็นผุยผงไปซะ เอ๊ะคุณต้องไปไหนต่อเฮ้ยโหโดน มึงแอบร้อยกูล้อเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเจ้าโดน เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมานี่ยกโชโชเช โอ้ยไฟไม่ไหวต้องรีบ คิวนี่นี่ มาเฮ้ยยิงปืนเลเซอร์เหรอตกถึกไปท่า ตายยังวะ โอเคครับมันตายแล้วเรียบร้อย มา เจ้าคือตัวต่อไปที่ข้าต้องปราบนี่แทงกลางตัว ตายยังเขียด ไปกันต่อดีกว่า เฮ้ยมีตัวอยู่ข้างบนนั่นตัวหนึ่ง เอาให้มันเด้งแบบโลตัวเองนี่ เอาให้มันเด้งกระสุนโดนตัวเองนะครับอุ้ยเหี้ยบักบักบักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งดิ้นดิ้นดิ้นเลย ดิ้นเป็น ผีเข้าอะไรเงี้ยมาตอนนี้นะครับเราต้องไปตามล่าหาพวกมัน นี่มันรู้อะไรเนี่ยขอเข้าไปหน่อย เยอะ โอเค ออกมาได้แล้วเสร็จภารกิจที่2ต่อไปเลย เจ้าคือบอสใหญ่สินะ นี่ข้าต้องกำจัดเจ้าให้ได้สินะเนี่ยเลือดเจ้าเยอะจริงๆมาโหดาบคู่ด้วย กูก็มีดาบคู่เหมือนกันเยอะ ดีฟาดฟันลบ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนี่เฮ้ยโอ้ยมันกันอย่างเดียวเลยว่ะ โชเชี่ยมันกันเฮ้ยเอาแล้วมันโจมตีนี่หลบได้มานี่อุ้ยระวังนะ นี่มันเสียหลักแล้วต้องซ้ำซ้ำเสียหลักเราต้องซ้ำนี่รัวๆไปดิโอ้ยแม่งบุกแล้วนี่นี่กิ้งหลบนี่กิ้งหลบแบบดิจิตอล เข้ามาอุ้ยมันโยนดาบไปทีนึงเอ้ยดาบมันโยนไปไหนวะ จะโดนหัวเราหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้วมาแล้วชิบหลบ จะเล่นข้าไม่ตายโยนดาบงั้นเหรอมานี่เจอ ปานเพลิงนี่โดนได้ดอกมานี่เฮ้ยชิบหายโดนอีกแล้ว มาดิ เฮ้ยเฮ้ยกระโดดหลบวะจะหลบไปไหนจ้าหนู จะหลบไปไหนฮะนี่นี่โอ้เฮ้ยหลบมันฟันเราแล้วนี่กลิ้งหลบ เฮ้ยจิโหโดนอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันเรียกหินมาโหมีหินด้วยเหรอ โกงนี่หว่านี่เราใช้ดาบอย่างเดียวนะเราไม่ได้ใช้หินเลยนะ เราไม่ได้ใช้พลังฟอร์สเลยมาเอื้อ นี่กิ้งหลบเอ้ยโอ้โหระวังสีแดงนี่หลบทันดีด้วย มา เฮ้ยโยนดาบอีกแล้วโยนดาบอีกแล้วโยนดาบโดนหัวกูอีกแล้วมาเฮ้ย นี่นี่ยี่เฮ้ย เกือบโดนเอ้ยไม่กิ้งหลบทันมานี่โดน มาถึงเวลาโดนดาบนี่ ย่า ชง มันนี่นี่ โอ้ยไม่นะเชี่ยมันโกงนี่วะ เฮ้ยมันใช้พลังฟอร์ได้ยังไงอะไม่นะ เฮ้ยโกงแล้วนี่ที่มันใช้หินฆ่าเราแล้วเนี่ย นี่มันไม่ใช่การต่อสู้แบบ มีศักดิ์ศรีนี่ เฮ้ยมีคนมาช่วยเรานะครับ นี่แม่มดมาช่วยเราแล้ว มึงมันโกง นี่เจ้าคนขี้ขลาด นี่กำหิน หล่นไปซะเจ้าแม่มด
Встань, Кэл Кэстис! Ты пока еще жив!
ลุกขึ้นมาเจไดมา <laughs> ไม่ใช่เจไดโอเคมา ต่อ ฮะ เจ้าโกงงั้นเหรอได้เดี๋ยวเจอเอาจริงหน่อยเป็นไงล่ะ นี่หลบอย่าไม่หวังอย่าหวังกูโกรธแล้วไม่มาโชะ สีมึงโดนเสียบแน่ โดนแน่ มาดิ เอาไงเอาไงนิ่งเลย ทำไมนิ่งงั้นน่ะ มาดิมาดิเฮ้ยหินเนาะอย่าเล่นหินไอ้เหี้ยเล่นหินอีกแล้ว มึงนี่มันโกงจริงๆไม่ไหวแล้วจบขอจบปิดจบเพียงแค่นี้ยับนี่ ไปซะเลือดหนึ่งขีดอย่า นี่หลบดิจิตอลแล้วก็นี่หลบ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 ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะโดนทีเดียวมึงตายเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนนี่ต่อให้ก่อนทีเดียวจะกิดตายเลยนะ ระวังโชว์เรียบร้อย เออนั่นแหละคุมตัวมันไว้ เอาเลย นั่นแหละเอาเลยเรียบร้อยสุดยอดสวยครับ นี่อัญเชิญมันลงดินไปเลย ธรณีสูบไปเลยนะฮะ <laughs> ธรณีสูบ เรียบร้อยภารกิจสำเร็จไปได้ด้วยดี
Лежать ему во тьме со своими секретами
เราฆ่าบอส มันไปได้แล้วล่ะ
и ждать смерти.
ขอบคุณมากนะ อย่ามึงอีกแล้วเหรอ นี่มันอะไรกัน นี่มันนี่โผล่มาตอนแรกนี่นะ อินเดียเหรอเป็นคนอินเดียเหรอ ได้ เดี๋ยวเจอดาบสูตรอบังนี่มาเลย นี่ฟาดฟันโรตีใส่มัน ฟาดฟันโรตีใส่มาอย่านะอย่าโชะนี่ดาบคู่กูมีเหมือนกันนะจ๊ะ อย่าคิดว่ามีดาบคู่คนเดียวนี่ โชะโชะโชะหล่นไปดิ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 อุ้ยไม่หล่นด้วยไม่หล่นด้วยมาโอ้เลือดเยอะว่ะ นี่อุ้ยนะยาซ้ายขวา โอ้ยเกือบล่วงเองกูเกือบล่วงเองแล้ว มาดิซ้ายเฮ้อ จะหลบไปไหนจะหลบไปไหนจะหลบไปไหน โอ้ไม่โอ้โห พลังเจ้านี่มันก็ช่างน่าเกรงขามจริงๆมาฟาดฟันโอ้ยเกือบหล่น ยะเฮ้ยโอ้โหโดดใส่ ฟันฟัน โยโชเชโชโชโชอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นะเชี่ยเกือบ มาดิโอ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้ยอย่าติดมุมติดมุมไหมนะจะตายแล้ว ยะ ยะ โอ้ยโอ้โหโดนแทง ตายเถอะอย่านะโอ้ย เดี๋ยวโชว์เชงโชว์โชว์เชงโชว์โชว์โชว์ อย่า อีหลบนี่บวกบวกชึบ ฮ่า ไปไหนไปไหนล่ะเอ้ยไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอะ เล่นพลังฟอสอีกแล้วเหรอเชี่ยมันโกงอะเล่นดาบดิอย่าใช้พลังส่วนตัวไม่นะ นี่มามึงโดนแน่เฮ้ยระวัง นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโห แทงงี้เหรอ อุ้ยเชี่ย รุนแรงเหมือนกันนะเราเนี่ยอย่างน้อยเลือดลด ครึ่งแล้วมาวะเอ้ยมานี่
Трилла, я видел, через что ты прошла.
เอาดิ
Знаю о твоих страданиях. Еще не поздно простить.
Простить? Моя боль придала мне сил. Я знала, что ты придешь за ним.
เฮ้ยมันเอาหินลูกบาศก์อะไรมาโชว์นะ
Тебе не выбраться отсюда живым!
มาสู้กันต่อ โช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  เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห มันปล่อยแฟลชใส่เรานะครับ ยะโอ้จริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรออุ้ยระวัง นี่หลบเฮ้ยเอ็กสู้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 มันสู้มัน ยะ ยะ นี่โดนไปเต็มตัวมึงเหลืออีกนิดนึงก็จะตายแล้วโอ้ยพลังอีกนี่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโกงอีกแล้วโกงอีกแล้ว นั่นอีนี่เล่นพลังอย่างเดียวเลยไม่ใช้ดาบสู้เลย เดี๋ยวกูใช้ฟอสบ้างสัตว์มา ยะ เฮ้ยนี่เสียบ ฮ่าฮ่าสุดท้ายข้าก็ได้ลูกบาศก์มาแล้ว จงพ่ายแพ้ให้แก่ข้า จะมันอ่อนหัดเกินไป
Голокрон у меня.
อะไรมีอะไรจะสั่งเสียไหม โอ้ my god นั่นมัน Darth Vader นี่นะ ใช่ป่ะใช่ Darth Vader ป่ะ ใช่สิ
Не нравится мне.
ตัวบอสใหญ่มาแล้วไม่นะ
Это он.
เอาไงดีกับเขาไม่นะเชี่ยเราสู้เขาไม่ได้หรอก เชี่ยมันโหดเกินไป เฮียมาข้างหลังแล้ว โห
Отомсти за нас!
โอ้โหตาย มึงกากเกินไปตายซะเถอะ วิ่งหนีโอ้ยกระเด็นเฮียตกน้ำ นี่หลบได้ โอ้ยชิบหายมันโยนเรามาเลยวะนี่ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้พลังอีกแล้ว เอาไงดีวะ หนีเร็ว สู้ไม่ไหวหรอก เรายังอ่อนหัดเกินไป ไปครับวิ่ง เยอะชิบหายหลบ เอาไว้นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าว เหี้ย มารอบที่สองเราต้องชนะ ไปครับหลบลงซ้ายหลบขวาไอ้เหี้ยโหลดเกือบไอ้เหี้ยเกือบล่วง ไปเร็วไปเร็วลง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 กระโดดนี่มีกระแพงให้ตายปั๊บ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 เอ๊ะชิบหายตัวอะไรวะมาโดดนี้โดดสอง step ไปครับวิ่ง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  นี่เอา lightsaber มาปัดกระสุนไอ้เหี้ยล่วง <laughs> ชิบหาย ไปครับตอนนี้เราก็ ผ่านมาได้แล้วไปปิดประตูชิบหาย Darth Vader มึงมาไงเนี่ยเร็วๆสิ come on เร็วๆหน่อย อุ้ยเกือบ โอ้โหแม่งแทง lightsaber เข้ามาในประตูเลยเหรอ เชี่ยไงวะ โหชิบหายแล้วโอ้ดีนะลิฟต์มาไว โหไม่งั้นแม่งทะลุประตูเข้ามาแน่ เอาไงต่อดีวะเนี่ย ชิบหาย Darth Vader ไม่กอดสู้ไม่ไหวนะครับเราต้องหนีอย่างเดียว สู้แล้วเดี๋ยวตายมันอีสองตัวนั้น โอเคเฮียโหเปิดประตูมาก็เจอเลยเหรอ เชี่ยมึงดักหน้านี่วะโอ้โห ดวลดาบกับไรกับ Darth Vader นี่กด B เฮ้ยดีนะมีตัวปี๊บไปช่วย ขอบคุณมากปี๊บ โอ้ยชิบหายปี๊บกูจะโดนเล่นมานี่ทำอะไรปี๊บกูอย่านะเออ โอ้ อย่า ไม่นะ โอ้โหมันดึง lightsaber เรากลับไปเลยว่ะ ยอมแพ้ซะเถอะแคล ไม่โอ้โห lightsaber ไม่นะเฮียชิบหาย โดน lightsaber ตัวเองแทงโอ้โห มันเจ็บร้าวไปถึงทรวงในนี่อีป้ามาช่วยเราแล้ว เอาอีป้ายังไม่ตายเหรอ ตกลาวาไปยังไม่ตายนะฮะ เยอะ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  โดนเสยหน้าคางไปทีกระเด็น ป้าบอกกูดีนะกูแก่ถ้ากูสาวๆนะมึงโดนกูแน่อี Darth Vader
Ты сильнее этого.
อย่าไม่นะอีป้าใช้พลังมืดแล้วนั่น ไม่นะ ป้าอย่าใช้พลังนี้มันจะครอบงำป้าป้าจะกลายเป็นพวกมัน นั่นแหละแข็งแกร่งจงใช้พลังแห่งด้านมืดซะเถอะ
Сэр,
ฮ่าฮ่า
послушай меня.
ไม่นะป้าหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่นะป้า ไม่ป้าเราเผลอใช้พลังด้านมืดไปนะครับ ถ้าป้าใช้พลังด้านมืดมากเกินไปป้าจะกลายเป็นพวกมันนะไม่นะ ป้าจะโดนพลังความมืดครอบงำนี่ใช้บาเรียป้องกันไว้ โห Darth Vader เสียบเข้ามาไม่เข้านะครับอุ๊ย โอเค Darth Vader ไม่ชอบน้ำนะครับ <laughs> Darth Vader ได้ข่าวมาว่าไม่ชอบน้ำเดี๋ยวชุดเปียกนะซื้อชุดมาแพง โอเคดีเราหนีได้ ขึ้นไปข้างบนกันเถอะป้า ฮึบชิบหายแล้วไม่ถึงแน่เลยอะ ไม่ ไม่ ไม่หายใจไม่ออกแล้ว ตาย อ้าวมีคนมาช่วยแม่มดมาช่วยนะฮะนี่ จบสวยแม่มดมาช่วย โอเคแล้วเราจะจบเรื่องนี้ยังไงล่ะ
Следует бессилие.
ทำลายมันทิ้งเลยดีไหม โอเคจัดไป ปาบเรียบร้อย หามาทั้งเกม แม่งเอา lightsaber ปัด แตกดื้อๆเลย
Так куда теперь?
โอเคมันจบแล้วกลับบ้านกันเถอะ Star Wars Jedi Fallen Order ก็จบไปเรียบร้อยนะครับกับเกม Star Wars นะครับ Jedi ของเรา ในภาคนี้ก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนรับชมด้วยล่ะ